อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะครับ ผู้ใดเป็นผู้ว่า เพิ่นก็เลยคือเดือดแท้พี่น้องเอ้ยนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าไปเฮ็ดอีหยังดอกครับ เห็นแต่โพสต์ข้อความลงนะครับว่าล่าสุดยากฮอดนำเฮ็ดกูเนาะครับเนาะเฮ็ดหยังก็เป็นประเด็นเนาะ ที่ฉันรีวิวรีแพ้เพราะฉันเป็นอินฟูของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ เอาเวลาไปดูแล เฮ็ดมึงเถอะ ขอโทษที่บ่สุภาพเนาะครับบางที่มันก็เกินไป นี่เนาะครับเนาะเราได้โพสต์ข้อความมาว่าจังซี่ผมก็บ่ฮู้ดอกครับว่า มันเกิดอิหยังขึ้นกันแน่เนาะครับเนาะ อ่าก็มีคนบอกนะครับว่าคำตอบอยู่ในคำถาม คำถามอยู่ในคำตอบ บ่ดราม่านะคะ การกระทำสำคัญกว่าคำเว้า ถ้าบ่ผิดก็เอาหลักฐานมาเว้าเลย อย่ามาอ้างว่าลูกเพราะถ้าอ้างว่าลูกคงบ่ทำเหมือนทุกวันนี้ โมเมนต์หรือคอนเทนต์จะหาเงินหรือโปรโมทค่าย ทำหลายทาง ทางไหนได้มากก็ทำ อันนี้คือคอมเมนต์ในทางสื่อสาธารณะ ผิดถูกยังไงขออภัยด้วย อันนี้คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวบ่มีรายได้ นี่คือ เพิ่นได้มาตอบคอมเมนต์นะครับบอกว่า ทำวันนี้ก็ทำนะบ่ได้ดีแต่พูดสารแน่เรื่องคนอื่นชีวิตคุณคงดีมากเนาะครับถือว่าปะทะกันพอสมควรนะครับบอกว่าคนที่มันยากนำหนังหน้ามันคงสิบ่ดีทอหนังเฮ็ด ตามแซะตามด่าตลอดชีวิตครอบครัวคงบ่เคยมีความสุข แบบเขามั่งสิ่งไหนทำแล้วมีความสุขจัดไปเลย แม่นเนาะจ้าเฮ็ดเขาก็อยากนำเขาซุ่มจิตบ่ปกติหรือว่าหามอยเขาไปเกิดเป็นหนวดอยู่ปากพอมันบ่ฮู้จัก โอ้พี่น้องอันนี้มีคอมเมนต์มา ร้อยกว่าคอมเมนต์ที่ต่อกันเด้อครับบ่ฮู้จักว่าไปเชียร์ไผหรือว่าปะทะกันอะไรถือว่า คักอยู่เด้ครับอ่าโอ้คักอีหลีครับพี่น้องเอ้ยมีแต่คำที่ค่อนข้าง รุนแรงใส่กันเลยครับเออ โอ้พี่น้อง ตอมอิจฉาคงแตกเนาะหนังหนายังบ่ยอมเปิดเผยหนังเหตุคงเนาจะว่าคนอื่นคิดให้ดีเอาใจเขามาใส่ใจเฮา สัมมาแจะผิดกระบูนคัก คักอีหลีพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็ ถ้าเบิ่งคอมเมนต์นี่คักว่า อีหยังพุ่นเด้ครับ ปะทะกันแบบ สุดยอดครับพี่น้อง พอเห็นโพสต์ของเพจรอพ่อยังคิดอยู่เลยว่า ผู้ใดกันแน่จะต้องเจอเรื่องนี้แน่ อ่า โอ้ พี่น้องไปเบิ่งคอมเมนต์แต่ละคำเด้อครับพี่น้อง จัดเต็มกันอีหลีนะครับเนาะ อ่าบางคนก็ว่าอันไหนพ่อฟ้องก็ฟ้องเด้อเออ ก็แล้วแต่นะครับเม่นจิกกัดปานเรื่องของเจ้าของ เรื่องผ่านมาเป็นชาติแล้วยังบ่จบบ่สิ้น ว่าแต่เฮ็ดอีหยังขึ้นดราม่าเบิดว่าจังซี่ เกิดเป็นนางเอกนี่มันช่างลำบากเหลือเกิน คอยก็เลียตนอยู่ ซุ่มหมู่เจ้าพากันด่า นี่เพิ่นว่าอีกละพากันฟ้าว ตุยซะพะนะเอ้า สู้แหงด่าเพิ่นแหงพากันดัง เอองานเขาก็หลายสู้ด่าโลด คนทั่วโลกได้มารู้จักดังเปรี้ยงปร้าง โอ้ คักเด้อพี่น้องเอ้ย เออหลายคนก็บอกออกมาปกป้องโลดตัวเองอะนะ เออ อยาก ปกป้องแบบไหนก็ว่ากันไปครับทุกอย่าง มันก็ บ่ได้อิหยังมากมายหรอกก็ว่ากันไปตามความจริงแค่นั้นล่ะ สิปกป้องหรือว่าหยังก็ตามนะครับนี่บางคนก็ว่าบ่เคยแต่งงานมีลูกก็ทำได้นะคะ ตกแต่งต่างๆ เพราะคนเราเกิดมามันเลือกอวัยวะให้สมบูรณ์แบบบ่ได้ ลองเปิดเลิกดูนะคะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ข้อมูลวิชาการศึกษาได้ง่ายมากและอีกอย่างร่างกายของเราเราจะทำอะไรก็ได้ อันนี้มันก็บ่ได้ว่าดอกครับมันก็บ่ได้ผิดร่างกายเฮาเนาะอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป เนาะครับเนาะเออมันบ่ได้อีหยังมากดอก ผมบ่ฮู้นะนี่ถือว่า ปะทะกันพอสมควรนะครับอืม สิ่งไหนเพิ่นก็ แนว เพิ่นบ่ ได้ อีหยังเนาะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วแต่ผู้ใดสิคิดนะครับเฮาก็เบิ่งเอานี่พระเอกก็เข้ามาแน่นะครับใจเย็นนะอธิบายเป็นร้อยครั้ง คนคิดลบบ่มีวันคิดดีหรอกเราอยู่ตรงนี้เสมอ เออ เดี๋ยวสิพาไปทำอยู่เพิ่นน่ะเอ้าบ่รู้จักครับไปทำอีหยังเนาะนี่พระเอกเพิ่นก็มาต่อยแน่นิดหน่อยเนาะครับเนาะเออพระเอกตัวจริงครับอ้าว นี่แหละครับพี่น้อง อ่าผมก็บ่ฮู้ดอกไปรีวิวเฮ็ดอีหยังเนาะครับเนาะเออเฮ็ดอีหยังแน่ แล้วแต่เพิ่นสิไปเฮ็ดล่ะครับแล้วแต่ความมักเนาะว่าจะเฮ็ดหยัง สุดท้ายมันอยู่ตัวของเจ้าของล่ะครับ พี่น้องคิดว่าจังไดครับ ผมก็ฮ้องก็เห็นเนาะบ่ได้ว่าสิมาใส่ใจเบิ่งกับเรื่องจังซี่ดอกครับ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะครับเอ่อหา รายได้เนาะครับโฆษณาผมบ่ฮู้ดอกได้อีหยังบ่ได้อีหยังเนาะครับเฮาก็บ่ได้ไปถามข้อมูลจังซั่นเนาะครับเนาะ อันนี้แล้วแต่ จิตใจเพิ่นนะครับ เออบ่ฮู้นะครับเรื่องราวอิหยังบางคนก็บอกแค่ว่ารอฟังอยู่นะครับว่าสิเว้าอีหยังแน่เนาะครับเนาะ นี่อย่างเพิ่นบอกว่านี่แหละโบราณเพิ่นว่าไว้ทำดีร้อยครั้งบ่เท่าทำผิดแค่ครั้งเดียว เขาล่ะสาปแช่งบ่เซานะครับ เอาก็ว่ากันไปล่ะครับแล้วแต่ผู้ใดสิ มักจังไดเนาะครับพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับ เฮาก็เบิ่งระมัดระวังนะครับถ้าเพิ่นสิมาฟ้องมาหยังหาเงินเฮาทางอื่นนำอีกเฮาก็ ระมัดระวังแน่พี่น้อง อันนี้บ่ด้วยความเป็นห่วงกันล่ะครับ ส่วน เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังก็ แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดครับ ร่างกายคนเฮา เพิ่นคิดว่าก็หาเฮ็ดงานเนาะครับพี่น้อง หลายคนก็คงสิ เห็นนั่นล่ะครับข้อมูลนี่คอมเมนต์นี่ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ดอก เพิ่นคิดอีหยังกันแน่เนาะครับเนาะเฮาก็เบิ่งเฮาก็อ่านไปตามเรื่องราวสิ่งที่มันมีให้เฮาเห็นนั่นล่ะครับ เฮาก็แค่ระมัดระวังนะพี่น้องเอ้ย ด้วยความเป็นห่วงนั่นล่ะครับเพราะว่ามันมีวิธีการหากินหลายอย่าง บางอย่างโพสต์เพื่อให้คนด่าจังซี่นะครับมันก็มีอยู่แล้วล่ะครับอย่างที่เห็นคนรอบข้างนั่นล่ะครับ มักจังซั่นว่าให้คนไปเม่นด่าโอ้ย อีหยังงงคือกันล่ะครับ หาทางวิธีการเนาะโอ้ย หมดแล้วล่ะวิธีการสิเฮ็ดจังซี่ถามว่าถูกบ่หรือว่ามันดีดูดีบ่ผมก็ว่ามันบ่ดูดีปานใดนะครับเป็นให้คนว่านี่เฮ็ดให้คนซังอืมเนาะครับเนาะ นั่นล่ะครับคือชีวิตคนเฮา เฮ็ดแบบนี้ล่ะวิถีทางไปวิถีทางมันนะครับเนาะ แต่ว่าก็ ฮู้ อยู่ว่ามันเป็นจังได เฮาก็แค่ เบิ่งเอาโลดล่ะครับบ่มีแนวเว้าแนวว่าครับพี่น้อง ผมจักสิบอกแบบใดเนาะครับเนาะเฮาก็คอมเมนต์เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ช่องของผมแล้วแต่สิม่วนซื่นครับบ่ว่ากันครับจัดเต็มครับ